สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
กลับเข้าสู่รายการ
อืม
หมาไม่แดกอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย ว้า มึงจะมาตีกันไม่ได้นะ
ไม่เอาแบบซี่
เออแป๊บซี่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกับข้าวให้หมาเหมือนเดิม
น้องแค่มา อันนี้เองเออ
แต่วันนี้เราก็จะมีนะคะ แขกรับเชิญของเราโอ้
เฮ้ย ซี่
แป๊บซี่
อืม
อืมน้องนะ นี่นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะ วันนี้ก็จะมี
ซี่เดี๋ยว
ท่านผู้ชิมนะคะ ก็จะเป็นอาหลงพี่ขวัญพี่ตลาดนัดแล้วก็หมูทะอยู่หลังกล้องเดี๋ยวค่อยมามานะคะเอาไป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 ก่อนไปก่อนมา
นี่ มานี่นี่ มานั่งลงแป๊บซี่นั่งลง
ขั้นตอนแรกพี่ขวัญโอ้ยพี่ขวัญน่ารักมากดีมาก ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มก่อนปะ
ใช่
อ่า เปิดหม้อวันนี้ทำเมนูอะไรเธอ
มันคือเมนูอะไรอ่ะ
<laughs> เธอ
คือเมนูเองนัดคืออะไรวะ
เธอน่าจะเตรียมแล้วนะ มันคือเมนู ตับ
อ่า
บด ขยดกดเก็ต ตอนตอนแรกเราจะต้มนะต้มน้ำไว้นะคะเสร็จปุ๊บตับที่เราใช้นะโอ้ยเราเรามีผักนะคะ
นะ กินไหมเนี่ยกินไหม
เราจะมีผักนะคะโอ้ย นี่นะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ คือบูมต้องบอกก่อนนะว่าใครที่ถามหาอาหลงบ่อยๆเนี่ยคือบูมต้องบอกก่อนว่าอาหลงเนี่ยจะประจำนะคะ อยู่ที่ร้านหมูกระทะเทยกระทะ ใครประจำอยู่ที่ร้านบ้างมีพี่อาหลง มีพี่ขวัญนะคะ แล้วก็พี่ตลาดนัดนะคะ จะประจำอยู่ที่ร้านหมูกระทะเทยกระทะ แต่ถ้ากลับบ้านเนาะกลับบ้านเราเนี่ยที่กลับบ้านตลอดเลย แต่ไม่ใช่ว่าพี่ขวัญไม่ไม่ได้กลับบ้านนะก็ได้กลับบ้านบ้างอะไรเงี้ยแต่จะประจำอยู่ที่นี่ แต่ถ้าใครที่กลับบ้านประจำนะคะก็จะมีพี่เอ่อมีพี่หมูท้า มีเป๊ปซี่ แล้วก็มีชาไทยชาดำนะคะ ที่ประจำอยู่ที่บ้านอ่ะขั้นตอนแรกเราจะใส่อะไรไปรอน้ำร้อน
อันนี้คือไก่
ไก่บดอุ้ยทุกคนทำไมดูน่ากินจังวะ ดูแบบดูดีอ่ะ อันนี้ไก่บดนะคะไก่บดไก่บดไก่บดเอ้ย เอิร์ธมา แต่พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำไปปุ๊บเนี่ยคือต้องรีบขยี้นะ เพราะไม่งั้นเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บทีนี้ใส่ไก่บดไปแล้วปุ๊บนะคะบุมก็อยากจะให้เด็กๆได้กินผักด้วย ก็เลยจะใส่เป็นข้าวโพด นะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ที่รักมันน่ากินมากเลยนะ
เออ มันน่ากินนะเนี่ย
เออ อ่ะค้างไว้ก่อน แป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลยคือตับบด คือบูมจะบอกก่อนนะว่าเมนูที่บูมทำทุกครั้งนะ สามารถเอาไปให้เด็กๆที่บ้านนะคะ ทานได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าบูมไม่ได้ใส่พวกเครื่องอ่าปรุงรสหรือว่าอะไรใด ๆ เลยนะ อย่างที่บูมบอกแหละว่าบางทีเด็ก ๆ มันเบื่อใช่ไหมเบื่อเบื่ออาหารเม็ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้กินเป็นข้าว ต่อไปเป็น ตับไก่จ้า เธอน่ากินมาก คือบูมต้องบอกก่อนนะคะว่าที่บูมใส่ไปคือเป็นน้ำเปล่านะฮะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เป็นไก่บดไปนะคะแล้วก็ใส่เป็นข้าวโพดนะคะคือจริงๆอ่ะน้องหมาของเราสามารถทานผักได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือแครอทนะ
ใช่
ก็ใครที่มีนะคะก็สามารถแล้วก็อะไรรอบที่แล้วเราทำใส่อะไรนะราสเบอร์รี่ปะบล็อกโคลี
อะไร
ดูไหมนะมันร้อนนะคะยังชิมไม่ได้คือห้ามให้หมาชิมเลยนะจังหวะนี้คือต้องรอให้หายร้อนก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้มไว้สักพักหนึ่งนะให้ตับมันเปื่อยบุ้มขอนั้นหน่อยได้ป่ะบุ้มขอ
แหม
บุ้มขอเขี่ยกับมีได้ ใจเย็นๆอย่า ร้อน
มันร้อนมันร้อน
โอ้โห พี่อาหลง
เบาเบาเบา
บุ้มขอปิดเลยนะคะอ่ะพี่ขวัญมานั่งนี่สิแล้วพี่ขวัญขึ้นมา
นั่งลงนั่งลง
พี่ขวัญขาขึ้นมาหน่อยเร็ว ปุ๊บโอเคนั่งลงนั่งลงครับโอเค พี่ขวัญนี่น่ารักนะ แต่พี่ขวัญจะห่วงเจ้าของ โอเค เราจะปิดไฟนะจ๊ะ
อืม
พอปิดไฟเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่เป็นอย่างนี้ โอ้โห
ใส่ข้าวไปเลยใช่ไหม
ใส่เข้าไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าบุมไม่ได้ให้น้องกินข้าวบ่อยๆดูสิทุกคน ใครที่มาร้านหมูกระทะเทยกระทะบูมนะ จะได้ยินเสียงจักจั่นแบบธรรมชาติใช่ไหมพี่ขวัญที่ตลาดนัดฮึใช่ไหมคะ ฮะชิมสิ
อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ซาวไม่ได้ใช้อะไรเลยนะอันนี้คือสด
อันนี้คือสดๆคิดเอาว่าร้านเราคือธรรมะแค่ไหนธรรมชาติแค่ไหน โอเคเสร็จปุ๊บนะทุกคนหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวบุมรอ
ๆอีสิวอีสิวขอมือ
ให้
ขอมือ
เย็นก่อนนะ
ขอมือ อ่ะตัวอื่นอ่ะ
และแล้วนะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคือบูมอะทำให้มันเย็นนะบอกก่อนว่าก่อนที่จะเย็นเนี่ยคือนานมากบูมก็เลย
ใช่
ใส่มาเปลี่ยนเป็นภาชนะแบบนี้นะคะและคนที่จะชิมคนแรกและจะแดกได้ไหมคือพี่ขวัญอยากกินไหมลูกอยากกินขอมือโอ้โหอยากชิมไหมลูกอยากชิมขอมือ
หิวแล้ว
โอ้โหหิวแล้วมาเดี๋ยวบูมขออนุญาตตักแบ่งนะคะเมนูนี้มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรเธอ
ชื่อว่าอะไรดีวะมันเหมือนข้าวต้มอ่ะ
มันเหมือนข้าวต้ม
มันเหมือนเออมันเหมือนข้าวต้มมันเนาะ
แต่เป็นข้าวต้มที่ไม่ได้ปรุงรสเลยนะคะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็
ใช่ เป็นข้าวต้มจืด
ไม่ไม่จืดนะเธอเพราะมันมีรสชาติของตับโอ้โห
<laughs> อ่าข้าวโพดหวานๆด้วย
มาดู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 คนชิมกันวันนี้คนชิมเยอะมากอ่ะมา
เอาหลง เร็ว
คนแรกนะคะเดี๋ยวบูมขอให้เป็นพี่ขวัญก่อนเลยอ่ะพี่ขวัญก่อนเลยมาโอเคพี่ขวัญอ่ะคนแรกคือพี่ขวัญครับโอ้ดูสิ
โอเค โอเค อ้าว
โอ้โห
โอ้ อ่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหพี่ขวัญโอ้โหอร่อย
มา เอาขึ้นมานั่งก่อน
เอาเสร็จแล้วหนูไปนู่นเลย
เสร็จแล้วลูก มา คนต่อไป
อ่าถึงคิวแล้ว
ระวัง เดี๋ยวต้องแบ่ง
มาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย
ไม่พอรอ โอ้โหไม่พอแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วหนูพอแล้ว
ที่ตลาดนัดพอก่อน อ่ะคนต่อไปนะคะจะเป็นพี่ขวัญเอ้ยพี่ตลาดนัดค่ะเอามา
อ่า
คือต้องบอกก่อนนะว่านี่บุมไม่ได้ใส่แบบว่าไม่ได้ใส่แบบ น้ำปลาอะไรเลยนะ
เออจริงรอบรอบรอบที่สิบแล้วอ่ะ <laughs>
ย้ำอีกรอบหนึ่ง ย้ำรอบที่สิบ เอออ่ะชิมเลยครับอ่ะชิมเลย
เอาชิมนี่กินดิ
ชิม
นี่
ชิมเลย
มา
เออชิมเร็วกินเร็วเอ๊บเออไปกินเลยเอ๊บ
ดิ เออมาเร็วเร็วโอเค
เออ
เขาตัวเขายาวเนี่ยเออตอนที่เอามาคือตัวเล็กๆอยู่นะที่ตลาดนัดอะแล้วบูมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเลยตั้งชื่อที่ตลาดนัดนะคะเพราะว่าเอามาจากตลาดนัดตัวใหญ่มากที่ตลาดตัวใหญ่มาก
มาต่อไปพี่หลงปล่อยเลย
ดูดิ มันลนลนมันลนลนยังไงไม่รู้เนาะ
ต่อไปพี่หลง อ่ะพี่หลง
มันไม่น่าจะชื่อไอ้มันน่าจะไม่ชื่อหลงไม่น่าชื่อหลงหรอก
ต่อไปเป็นพี่หลง ชื่ออีแสบเนาะ
ไม่มันชื่อไอ้ลนมันชื่อไอ้ลนเนี่ย
ชื่อหลงอ่ะ ชื่ออีลนอ่ะต่อไปเป็น
ไอ้ลนอ้าว
พี่ลนโอ้โห
โอ้ไม่รออะไรแล้ว
ไม่พูดทำคำเพลงค่ะ
พี่หลงไม่พูดข้ามเพลงอะไรเลยไปเร็ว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  เอ้ยยกยกยกกินไปต้องยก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  โหแต่ว่าอร่อยมากฝีมือของมูใช้ได้นะใครอยากทำใครอยากให้
ต่อไปคิวเราหมดแล้ว ต่อไปเป็นเป๊ปซี่
เต้ มา
มา
มาเลยมานี่เลยนี่มาเร็วๆจะกินไหมเนี่ยเข้ามานี่ มา
โอ้ย โอ้โหอ่ะคนต่อไปคือเป๊ปซี่กินเลย เป๊ปซี่
ไม่ได้หายเอาคนตัวหรอ อืมไม่เหลือ
คือเป๊ปซี่กินได้คุ้มมากข้าวโพดเหลือสี่เม็ด ในนี้คือบอกเลยว่าเด็กๆทุกตัวกินได้นะคะมาแล้วตัวสุดท้ายเป๊ปซี่พอแล้วลูกไปไปไปก่อนเร็ว แล้วต่อไปนะคะเราจะให้หมูทะท่านประธานในพิธีของเรากิน
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
และคนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหมูทะค่ะลูกกินเลยลูกอ่ะเร็วเร็ว
เย้
เร็วเร็วลูกนี่นะคะนี่
นี่ นี่ ฮะ
ลองอ่ะลองกินเออพิจารณาหน่อยลูกแม่ทำเองลูกแม่ทำเองพิจารณาของแม่หน่อยอ่ะ
อ่ะ
ยังไงเนี่ยนี่
ไม่ทำมันเป็นคนกันง่ายมันไม่อันนี้อยู่แล้วมันกินอยู่แล้วเอาดิ
ไหนลูกอ่ะ อ่ายังไงลองสิลองอ่ะเอออ่ะ
เอาดิ
แม่ทำเองนะเนี่ยแม่ทำเองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว กลัวตายเหรอลูก คือตอนนี้หมาไม่กล้ากินหมูทะตัวเดียวที่ไม่กล้ากินเพราะกลัวตาย
นี่ไงเนี่ยเหลือไว้ให้ตั้งเยอะด้วยเนี่ยเร็วๆ
หมูทะยังไงลูกเออเหลือ เหลือไว้ให้เนี่ยลูกอ่ะกินหน่อยกินของแม่หน่อยดมดมกันดมกัน
<laughs>
อ่ะดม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  เออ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 เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะกินหน่อยลูกไม่ตายลูกไม่ตายอ่ะ ทุกตัวอยากกินของแม่หมดนะ
มันไม่กินวะ ท้า
หมูทะ หมูทะ
ท้าจะมาหักหน้ากันอย่างนี้ไม่ได้นะ ท้า
หมูทะ
เราจะมาหักหน้ากันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาหมูทะลองกินดิลูกเอาลองหนึ่งสองอ่ะหมูทะลองกินลูก
เนี่ย อ่ะอ่ะอีกรอบหนึ่ง
โอเคอ่ะหมูทะลองกินเร็วลองกินเร็ว ลองกินโอเคอ่ะลองกินสิกินหน่อยลูกอ่ะกินหน่อยกินของแม่สักคำหนึ่งหน่อยลูกไปกินสักคำหนึ่งกินคำหนึ่ง
อ่ะ อ่ะเราชิมชิมก็ได้
แม่ไหว้แล้วลูกอ่ะเนาะ
ชิม
กินได้ไหมกินซิมสักคำหนึ่งได้ไหมนิดหน่อยลูกโอเคได้ไหม แค่ขอแค่นี้ได้ไหม ขอแค่กินของแม่หน่อยได้ไหม กินหน่อยได้ไหม กินหน่อยได้ไหม
ถ้าบอกว่ามันดึกแล้วมันดึกแล้วก็เลยแบบว่าไม่อยากกินเพราะว่าจะลดน้ำหนัก
เออ โอเคลูก
อืม
แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่กลัวกินหมด แล้วหนูไม่กินเลย เอาเลย โอ้เสียใจแล้วมันเศร้าทุกคน ไปแล้ว ผมไปกินเองแล้ว